ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับผมนะครับผม THERacbee Channel ทุกคนวันนี้ครับผมเราจะมาสุ่มนะครับผมกาชานะครับผมโคลาโบใหม่ครับในเดือนกุมภาพันธ์ครับผม ตบมือสิครับรออะไรนะครับ <laughs> โคลาโบนี้ครับเป็นโคลาโบที่เคยมาแล้ว แล้วก็มันก็กลับมาอีกแล้วครับเป็น Attack on Titan ดิๆนะครับผมก็คือโคลาโบ เกิดอีกทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้ว <laughs> แล้วนะครับผมอ่าครับตัวคู่คู่เทพนะครับก็คือ ดิอาเบล <laughs> กับลิมิลุนะครับผมถ้าผมอ่านชื่อผิดผมก็ขออภัยนะทุกคนก็ผมไม่เคยดูมิเรื่องนี้นะครับผม ขออภัยนะครับผมก็ skill นี่ก็เดี๋ยวก็ เออ ไว้ ดูช่องอื่นแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมอธิบาย skill ไม่เก่งอ่ะทุกคน แบบแบบมันยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> คนก็วันนี้ครับผมมี ruby เนี่ยทั้งหมดนะครับผมหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ruby นะครับผมอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสองใช่ไหมอัพก็ตีไปร้อยยี่สิบตัวแล้วกันนะครับผมกับการล่านะครับผมคู่เทพในวันนี้นะครับผมดีนี้นะครับผมกำกับด้วยเจมืดนะครับผมแล้วก็เลเวลเก้าสิบเก้าป้ายเหลืองทุกคนสวยเลย นะครับผมก็ว่าวันนี้จะเกลือหรือเปล่านะครับผมมาดูกันนะครับผม ก็ตู้ รอโอกาสก็ไม่รอแล้วนะครับผมผมเพิ่งกลับจากโรงเรียนนะก็เลยสุ่มก่อนเลยนะครับผม โอเคครับทีแรกนะครับผมเหมือนเดิมครับยกเลิกห้าทีการันตีกินเกลือนะนี่มากี่รอบก็ไม่รู้ละ <laughs> นะครับผม ก็เมื่อเช้าฮะผมเห็นออกเยอะเลยนะนะครับผมกับตัวนี้นะครับบางคนก็เกลือนะทุกคน ไอดีนี้เหมือนเดิมครับท้ายคลิปแจกครับผมโอเคนักเวทเจมมามาต้อนรับอย่างอบอุ่น <laughs> นะครับผม มาแบบอบอุ่นเลยนะครับผมก็ไอดีหลักครับผมยังก็ยังไม่ได้สุ่มนะทุกคนก็เก็บบี้ไว้ก่อนนะทุกคนก็รอตู้ปั๊บคู่เทพนะทุกคนก็รอไปก่อนนะครับไอดีหลักมาแล้วครับโอ้โห เหี้ยผมสะดุ้ง <laughs> นะครับผมอันนี้แบบไม่ตื่นเต้นมากนะมาละเห็นไหมจอมมาลิมิลุทุกคนโอ้โห โคตรตึงมาแล้วโอ้ยไอดีนี้ฮะสวยจัดทุกคน มาแล้วครับผมกับลิมิลุ ผมอึ้งอ่ะเฮีย จริงเหรอวะ เฮียลิมิลุมาแล้วที่เหลือเดียเบลเดียเบล สองสามสี่ถ้าผมพูดชื่อตัวละครผิดก็ขออภัยนะทุกคน ก็เหมือนเหมือนที่เหมือนเดิมครับสิบตัวนะครับผมออกลิมิรุมาหนึ่งตัวแล้วโอ้โหโคตรโชคดีอะทุกคน นี่ผมไม่ตื่นผมตื่นเต้นเยอะไม่ได้นะครับผมมีบุคคลอยู่บ้านผม <laughs> นะครับผมก็ นะครับผมผมเพิ่งเรียนเสร็จนะแล้วก็มาถ่ายเลยนะครับผมก็แบบเออ รีบหน่อยนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ทันนะทุกคนหนึ่งสองสามสี่ครับแล้วก็แบบไปแบบเร็วๆเลยนะครับผมเดียเบล เดียเบล เบล รถเข็นหาดมาก่อนต้อนรับ ต้อนรับต้อนรับนะครับผม ก็อีดีก็สวยละทุกคนมี ลีมิลุนะครับผมสามสี่ห้า ก็รอเลยครับผมกับ <coughs> อะไรนะ คลิปรีวิวริมิรุเอดีนี้นะคนก่อนแจกผมต้องมีรีวิวทุกคน โอเคครับป้ามกรรมการแจกใบเหลืองแดงนะแจกใบเหลืองตึงๆนะทุกคน ก็ดีนี้จะเป็น ไอ ดี กำกับด้วยเลเวลเก้าสิบเก้านะทุกคนก็ผมว่า คนผมว่าสุ่มครั้งนี้ก็อาจจะไม่ไปไกลขนาดไหนนะทุกคนก็แบบ ก็อาจจะปั้นนะครับผมแล้วก็รีวิวมั้งนะครับผมไม่แน่ใจนะทุกคนหรือว่าผมจะสุ่มบี้หมดนะครับเดี๋ยวผมตัดสินใจในคลิปนี้อีกทีแล้วกันนะ รีบคิดรีบคิดรีบตัดสินใจนะทุกคนโอเคครับ อ่ามาแล้วครับผมกับรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับพูดไปพูดไปก็ผ่านไป เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอเคครับหัวหน้ากาลาสีนี่มาทุกซีซั่นจริงๆนะตัวเนี่ยทุกคนเนี่ยมันมากี่รอบแล้วก็ไม่รู้เนาะเออครับผมสามสี่ห้าไปกันต่อยาวๆทุกคนอ่า มาอีกแล้ว ผมรู้สึกเครียดนะครับผมก็ เออ เออไม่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  ขายแม่ม <laughs> ขายแม่มโอเคครับไปไปต่อต่อต่อ โอเคนะทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าครับลีไม่รู้กี่ทีออกนะเมื่อกี้สองใช่ไหมโอ้โหโคตรตึงเลยทุกคน <laughs> แบบโอ้ยคลิปนี้แบบโอ้โหโดนดูดดวงหมดแล้วมั้งเนี่ย หัวขโมย มาอีกแล้วครับผมลีมิรุเป็นน้ำใช่ไหมน้ำว่องไว เทพประยุทธ์เอ่ยเอ่ยไม่ใช่นะไม่ใช่ประยุทธ์คนนั้นนะครับประยุทธ์บราวน์นะทุกคนไม่ใช่ประยุทธ์คนนั้นนะครับ ก็ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผมนักซิมไทเกอร์อ่า โอ้เวลโดรามาแล้วครับโคลาโบตัวที่สองครับโอ้โห อุ้ยสวย โคตรสวยโคตรตึงตึงมาก คลิปนี้โคตรตึงนะทุกคนแบบ ร้อยตัวได้มาสองตัวละนะครับผมเหลืออันดิอะไรวะ ดิอาเบล เหลือกี่ตัวนะเหลือหนึ่งสองครับสองตัวนี้ครับ แค่ร้อยตัวออกหมดเลยเหรอครับสี่ตัวนี้จะตึงเกินไปแล้วนะ นักมายากลนะทุกคนโอ้โหเกลือจัดโอเคนะหมูป่าทุกคน <coughs> ผีจีนกันบินมาแล้วไปแบบรวดเร็วทันใจไม่ต้องรอแล้วพรีมรีอา เฮ้ยแต่ดวงเราอ่ะโดนอาจจะโดนหมดแล้วนะได้ลิมิลุกับอะไรนะ เวลโดราอาทุกคนสองตัวมาแล้วผมก็ยังไม่เคยดูนะว่าเป็นยังไงนะ แต่ <coughs> ผมก็เริ่มดูแล้วทุกคนก็ลิมิลุเนี่ยตอนแรกอ่ะมันเป็นผู้ชายใช่ไหมแล้วก็มันก็ตายแล้วก็เกิดมาเป็นสลามทุกคนก็ไม่สปอยแล้วกันนะใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูส่วนใหญ่ก็ดูกันหมดแล้วแหละนะครับผมยังไม่ได้ดูคนเดียว <laughs> โอเค โอเค นักชิมไทเกอร์มันมากี่รอบแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเห็นตั้งแต่เช้านะ โอ้โห ออกอยู่นั่นแหละนะ น่ารำคาญนะครับผม โอ้โห สองสามสี่ห้าไปดูกันเลยครับผมกับรอบต่อไปที่คนแบบรวดเร็วนะ ก็ทุกเมนนะครับที่เขาพิมพ์มานะครับในช่องผมนะ ผมก็จะมาปรับปรุงแก้ไขนะครับผมอย่างเช่นแบบเออทำไมไม่สุ่มไวนะคนนี้ก็สุ่มไวเหมือนกันนะไวเหมือนกันทุกคนก็ ขออภัยนะครับผมผมไม่ได้มีรูบี้เหมือนพี่กรกรซุดเขานะครับผมอ่า ไปต่อกันเลยนะครับผมกับรอบต่อไปก็ลงหัวขโมยครับ เรียบร้อยครับกาชาหมดแล้ว ดีใจ ไงดีครับ ปั้น หรือ สุ่มต่อ <laughs> ปั้นหรือสุ่มต่อ โอเคครับ ผมคิดได้แล้วครับ ผมปั้นมาจอมาริมิรุดีกว่าเนาะก็ไอดีนี่แบบเริ่มสวยแล้วอ่ะทุกคนแบบผมไม่อยากแบบอยากให้แม็กหนึ่งตัวในทีมบ้างอ่ะเออ แบบ <coughs> รอผมแป๊บนึงนะครับผมคลิปนี้ผมอาจจะ แบบไหลไปไกลนิดนึง โอเคครับใช้ยัดไปครับผมโอเคครับริมิรุเรียบร้อยครับ ก็ผมก็ต้องหาของอัพอีกนะทุกคนก็แบบเออ ช่างเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะ <laughs> นะครับผมไอดีนี้นะครับเดี๋ยวผมไปสุ่มกบกันต่อเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยว ผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะ <laughs> เนี่ยโอเคครับเรามาสุ่มกบกันต่อเลยนะครับผมกับกบนะครับผมไอดีนี้ครับบอกเลยนะแจกนะครับผมไม่ได้ เอาไปขายต่อ <laughs> หนึ่งสองสามโอ้ยสามครับไปดูกันนะครับไอดีผมไม่เก็บไว้หรอกครับเพราะว่าผม ไม่มีอะไรเชื่อม <laughs> ไม่มีอะไรเชื่อมทุกคน หนึ่งสองสามโอ้ไหวพริบไหวพริบอุ้ยไหวพริบอันนี้ รีมิรุใช่ไหมมันเป็นมันเป็นไหวพริบเออไหวพริบมีสองคน <coughs> เดี๋ยวเราเปิดเกมเล่นแล้วกันนะครับผมเหมือนคลิปปาล็อก <laughs> สาม <coughs> ไปแบบไวๆให้คนโอ้โหว่องไวว่องไว <laughs> ว่องไวฮะเอาให้ปากิเถอะครับว่องไวสามอันติดๆนะโอ้โห แบบโอ้โห โอเคครับไปไปไป ไหวพริบมาอีกเลยหนึ่งนะคนโอ้โห โอเคครับมาต่อกันนะฮะในรอบต่อไปทุกคนโอ้สามสี่ห้าโอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ย โอเคครับอ้ามโอ้พลังพลังแล้วก็ว่องไวพลัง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 ขึ้นเตาสารฟ้าปุ่ม <laughs> กำลังเพ้อกับตัวเองอยู่นะคนโอเค ก็มันต่อกันที่เกียร์เลยนะว่ามีเกียร์อะไรบ้างนะทุกคน ก็คลิปนี้ครับซูมหมดทุกอย่าง <laughs> นะครับผมโอเคนะของมาริมิรุนะครับผมดิอาเบลสุดยอดดาบถุงมือของเวดูราอ่า ชุดมิกุของชูนะ <laughs> ของดิอาเบลโอเคครับไปต่อกันสองหนึ่ง สองสามสี่แล้วก็ห้านะครับผมไปกันเลยนะครับลุยยาวๆนะไม่ต้องรีบนะทุกคน โอเคฮะก็นี้ก็รอมันแล้วกันนะครับผม <laughs> แบบไวแบบมันรู้สึกผิดปกติเนาะผมไม่ได้ไปไวขนาดนั้น เลื่อยครับวีแม็กนามงกุฎโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกลือจัด ยังยังยัง ครับมาตู้นี้กันก่อนอ่ะ ไปแบบเร็ว โอ้มาละหนึ่งตัวอุ้ย ก็ รูบี้สุดท้ายเรามาถล่มกับตู้นี้กันเถอะ สองสามสี่แล้วก็ห้าครับยกเลิกห้าทีการันตีกินเกลือ แต่คลิปนี้ไม่เกลือแล้วนะ มันสวยเกินมนุษย์มานานแล้วนะ มันสวยเกินขึ้นทุกคนโอ้โหแบบสวยจัดอะ ตักเบลล่าอัศวินชั้นสูงมือกีตาร์บอสออกกำลังกายดารุมะผีจีนมาสองตัวแล้วอ้าย มาสองตัวแล้วอะเรามาสรุปผลกันดีกว่าครับว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง แต่เชี่ยสวยจัดไอดีนี้ ไม่ธรรมดาทุกคนไอดีนี้โอเคครับรอผมแป๊บหนึ่งนะ <coughs> ครับก็รอผมแป๊บ ก็ได้เท่านี้ใช่ไหม ผีจีนมีสองตัวเออ ยัดไป <laughs> ยัดไป ห่านห่านห่านมีห่านมีห่านมีห่านอยู่ เชี่ยดีนี่โคตรสวย สวยจัดแต่ดีนี่แจกนะฮะใครมาไวได้นะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูกบของเรากันก่อนเลยนะ กบผมมีสิบสามตัวโอ้โหแต่แบ่งสายนะคนไม่ใช่สายแบบ บ้องวายพลังอะไรหมดนะทุกคน ก็เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปการสุ่มนะครั้งนี้นะครับผมโคตรตึงทุกคนดูดิเยลิเมโล เวโรล่าแล้วก็โตเจกวี <laughs> หนึ่งตัวแบบอันนี้สวยมากใครอยากได้ครับทักติดต่อผมมานะครับผมใน เจ เจ Music นะทุกคนแล้วก็ทักมาครับว่าอยากได้ ไอ ดี นี้นะครับผมกดไลค์และกดติดตามช่องเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะแจกครับผมเงื่อนไขหนึ่งอย่างครับผมคือเอาลายเปล่าไปเชื่อมนะทุกคนก็วันนี้ครับเราขอลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย